มีหลายคนเลยค่ะที่มาเริ่มต้นทำออนไลน์แล้วเสียค่า ad โฆษณาไปเยอะมากๆ เพื่อให้คนเห็นสินค้ามากขึ้น แล้วยอดขายจะดีขึ้น โอเคค่ะ มันอาจจะ work มากๆ ในกรณีที่คุณมีต้นทุนเยอะมาก แต่ถ้าคุณต้นทุนยังไม่เยอะมาก สิ่งที่คุณต้องโฟกัสมากที่สุดตอนนี้คือคุณภาพ สิ่งที่คุณโพสต์ลงไปหน้าเพจของคุณเพราะตอนนี้คนเข้ามาทำออนไลน์เยอะมากๆ ลูกค้าเขามีทางเลือกค่ะ ดังนั้นสิ่งที่จะสามารถดึงดูดความสนใจของพวกเขาได้ คือแต่ละคลิปของคุณหรือไลฟ์สดของคุณ ภาพต้องสวย ใช้คำพูดต้องคมที่สุดเหมือนนั่งเข้าไปอยู่ในใจลูกค้านั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากเกินไป เราเป็นคนพูดไม่เก่งไม่รู้จะต้องใช้คำพูดแบบไหนให้คนซื้อไอเดียตันคิดไม่ออก คุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไปค่ะ เพราะ AI นี่แหละจะเป็นตัวช่วยให้คุณปิดการขายอัตโนมัติง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นทริคการใช้ AI หากลุ่มลูกค้าที่ใช่ตั้งแต่แรก ใช้ AI วางแผนคอนเทนต์ให้เราเพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ซื้อทันที คุณไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาลองผิดลองถูกกับการจัดแคมเปญที่มันไม่ใช่ พิมพ์ได้รวบรวมเทคนิคทั้งหมดไว้ในอีบุ๊กปิดการขายอัตโนมัติง่ายๆด้วย AI ในทุกบทเรียนพิมพ์จะมีวิดีโอสาธิตการใช้ AI อย่างละเอียดทุกขั้นตอน วันนี้พิมพ์ให้ราคาพิเศษจากปกติ 2,990 เหลือ 1,590 เท่านั้นค่ะ ทักมาที่ Line @pimmybot.